สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราก็จะทำการไปเซอร์ไพรส์วันเกิดนาง เราได้มีการแบบว่าวางแผนไว้กับพี่อีกทีหนึ่งแล้ว เหมือนแบบว่าเราเซอร์ไพรส์กันทุกปี เหมือนนางจะจับไตได้แล้วแหละว่า เออ เราจะทำยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ ก่อนอื่นก็โบจะไปซื้อเค้กอยู่เมเจอร์ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปสมุทรปราการกัน เพราะว่านางไปรออยู่ที่นู่นแล้ว แผนจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรอดูกันค่ะ อ่ะโอเคทุกคน เราก็ได้เค้กแล้วนะคะ ก็คือเมื่อกี้อะตอนแรกบอกว่าจะลงจากรถไฟฟ้าใช่ไหม แล้วก็จะแบบว่าตรงไปร้านเค้กเลยว่าจะถ่ายให้ดูว่าเราไปได้เค้กอะไรเลือกอะไร แต่ว่าลืม <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันแล้วกันนะว่าได้เค้กอะไรนะคะ แต่ว่าเป็นเค้กโบนะคะทุกคน อร่อย ทุกคน สภาพอากาศการเดินทางของเราก็คือแบบว่า
ฝนหยดมาแล้ว
โอ้ โคตรครึ้มเลยอะไม่ครึ้มเลยเฉยฝนตกแล้วด้วย สมุทรปราการจะเป็นไงวะเนี่ย ทุกคนตอนนี้โบก็อยู่ที่สถานีปลายทางของเราแล้วนะคะ ก็คือสถานีสายลวดเนาะ ก็คือตอนนี้มาเจอพี่แล้ว มานี่ มา ผู้ร่วมอุดมการณ์ของเราเองนะคะ ก็ได้เค้กเนาะ นี่นี่จะบอกว่านางอะโกหกน้องว่าเมื่อคืนเมื่อคืนมันมานอนน้ำกัน แล้วพอดีเนี่ยนะตัวเป็นอย่างก็
กูสิมากินมะพร้าว
<laughs> จริงๆน่ะ ออกมาซื้อเค้ก เอ้ยไม่ใช่ ออกมาซื้อเทียนกับแนวขีดไฟหะนะ
ซื้อเทียน
เออ นั่นแหละ ไปดูกันว่าแผนการเราจะสำเร็จไหมนะทุกคน ไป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 
ออกทางไหนออกทางนี้เหรอ
ทางไหนเอ่ยทางไหนวะ
มันเป็นลูกโป่งยังไงไม่รู้อ่ะ
มีบักโป่งพอ
พวกกระซื้อมาบรู้ว่าเป็นยังไง
อ๋อลูกโป่งไอ้นี่ไงเหมือน
เป็น
มันต้องเป่ายังไง
ลูกโป่งรับปริญญา
ตัวเป็นตัวเลข
เออ เป็นตัวเลขอ๋อ
เออมันต้องเป่ายังไงแล้วมัน
ก็เป่าลมธรรมดานี่แหละ
สองอันใช่ไหม
ใช่ไหมเออเป่า
อีกมีพ็อปมีอะไรเวอร์
วันเกิดนางคือพรุ่งนี้นะจ๊ะ
จริงๆอ่ะ วันเกิดนางอ่ะ คือวันที่ยี่สิบห้ากันยานะทุกคน แต่ว่าพรุ่งนี้ต้องทำอะไรคะ
วันที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบห้าต้องไปกดบัตรเครื่อง
ใช่ ต้องไปกดบัตรพี่พี่จะบีนะคะทุกคน ก็คือมาไม่ได้เวอร์ ต้องไปรอกดบัตรจ้ะ
น้องก็สำคัญผู้ชายก็สำคัญ
เออ ก็เลยแบบว่ามาเซอร์ไพรส์ล่วงหน้าก่อน ทุกคนเพื่อแผนการที่แนบเนียน โบจะทำการโทรหานางก่อนว่า โบอะ
โทรหรือยัง
มาไม่ได้ติดธุระนะทุกคนนะ โอเค นางไม่รับอ่ะโปะเด้อ เอาใหม่เอาใหม่โทรอีกรอบหนึ่ง
เอาไว้ก่อน มันเห็นมึงโกแล้วมันก็ไปบอกน้องแคท ก็บอกว่า เออ เออ
เปลี่ยนแผนโทรไปนางไม่รับ ก็เลยจะแบบว่า จะแชทไปบอกว่าไม่ได้มาแล้วกันนะทุกคนนะ โอเคไป
มันบอกเดี๋ยวมันก็โทรกลับมา
ก็คุยเลย
ฮัลโหลแก
เออ
เธออันฝนตกแห้งฉันว่ามื้อนี้ฉันบ่ได้ไปเด้
คือยาดอก
เออจะซะมื้ออื่นฉันกดบัตรแล้วฉันสิฟ้าวไปเด้อซะเด้อ
เคเค
เธอเมื่อจักโมง
กูแต่
ฮะ
เออแรงๆนั่นแหละ
บอกเออเออเอออย่าฟ้าวเมื่อเด้อซะเด้อจะซะมื้ออื่นสิฟ้าวไป
เออ
sorry นะแก
เออ
โอเคโอเคแค่นี้แหละ
เอาใหม่ อีโบมันสิมาเมื่ออื่นมันวะ แล้วมันก็สิมาเมื่ออื่นมันสิมาเมื่ออื่นได้จังเลย ฮะ มันสิมาอยู่วะ ขนาดมื้อนี้มันยังแคนเซิลเฮา แต่งหน้าสิไปคาเฟ่แ
ไอจูนตื่น
ความวุ่นวายได้เริ่มต้นขึ้นหลังจากนี้ค่ะขออภัยในภาพเสียงและคำพูดจาที่ไม่น่าจะไพเราะขอเชิญรับชมต่อได้เลยค่ะ
โอเค
เบิ่งดูก็แต่งหน้าเรียบร้อยอันนี้คืออะไร
คุณแต่งหน้าคุณจะไปไหนคะ
อ้าวใช่ค่ะอะไรเนี่ยเค้กเหรอ
เค้กเค้กเค้กเปิดดู
ขอบคุณนะ
กูห่อนเลย ช่วงนี้เมื่อกี้เขาเข่าอยู่ไปสิไปกะไป
เอาเหรอ ให้ไปกินน้ำบลัก
กินยังบอเอาไว้นี่แหละสิถือไปเห็นยัง
เอ้า ไม่ค่อยปรับ
จะ
ขอดูสิ
จะเป่าเลยไหม
อืมไม่ค่อยปรับ ไปซื้ออยู่ไหน
ใช่ไหมฉันว่ายังไม่ปักให้แกถ่ายรูปก่อน
เค้ก
เดี๋ยวมันจะเป็นรอยเค้กโบ
อ๋อ
ซื้อมาจากราชโยธิน
ป้าพากันหิวมาขอบคุณค่ะ
เค้กอะไรเค้กว่าเค้กอันนั้นเหรอ
เค้กโบ
เค้กโบเค้กฉันเองฉันเป็นคนทำ
เค้กบอลเหรอจ๊ะ
อืม
ก็ที่ยื่นมาอย่างกระตั้งไว้ที่ละ
ทุกคนขออภัยในความรกของห้องที่อีฉัน
ไม่เป็นไรค่ะ
ไหน
ความบัดนี้ไม่ได้กิน
อุ้ยมันคือมันตึก
ฝ้าห้องละ
ฝนตามเรามาแน่เลย
ว้าวน่ารักจัง
เออสวยอ่ะ
เอาไปเอาไป
ดู
เอาไปเอาไปไอ้วอมบอก
โบมันคือว่าอันนั้น
มีบอมด้วย
ลืม
เออ
นี่แล้วแกรู้ไหมว่ามันไม่ได้ไปซื้อมอคค่า
อะไร มันเออกูก็ว่าอยู่ไปเซเว่นเลยหอนบิ๊กซี
ดูสิ่งที่มันได้
เอา
อันนี้คือเทสเหรอ
อ๋อมันทำให้เราดูดเข้าไปวอม
อันนี้แกล้งๆแซงว่าพรชิตาไม่รู้ว่าเรากำลังเตรียมเซอร์ไพรส์นะคะลมเบิดเดอร์
วอร์มมันจะได้อยู่บ่วอร์มไม่น่าจะได้นะวอร์ม
ได้ อ๋อซื้อไอ้นี่มาเลขยี่สิบหกใช่ไหม สู้เขาสู้เขา
ตายตาย
เราจะไปเตรียมเค้กนะทุกคน
บีโบมันเห็นอันนี้
ไม่กูก็จะอย่างนี้ไง
ขยับมาอีกไกลเกิน
เออขยับมาอีก บีเอาหิ่งผักมึงมาไว้ทางหน้าทีวีก่อนนะ
เอาก็เอามาแต่ดี
วีมันเห็น
เอา
เพื่อนเหมือนยับเขามาอีก
เออ
อ๋อ
มันบ่
บูยัง
โอเคโอเคเอ้ยเอ้ยนะเอ้ยน้องนะเอ้ย
ความสละ
พอได้กิน
นั่งไหน
นั่งกลางตัวเนาะ
นั่งกลางตัวเจ้า
นั่งกลางตัวเนาะ
อ่ะวมานั่ง
เจ้าภาพเจ้าลูก
เอาซื้อจะสิเอาออกจากกล่องปะล่ะ
หรือจังไหน
ก็แบะออกที่ละกล่องมันน่ะ
กูก็เมื่อย
ไปทาแป้งไหม
มันแต่งได้อยู่ไหมใช่เหรอกูอยากทากูอยากทา
มันมียามอยากทายามบ่อยากทานะมันได้แปลงนะ
คือบ่จุดซะ
เออ
คือบ่จุดมา
กูละเงือ
เอาถ่ายถ่ายใจตอนมาจุดยัง
อันนี้ถ่ายหรือยังตอนที่ยังบ่เสียบนะ
ถ่ายแล้วไม่ใช่เหรอ
แต่จะวิดีโอ
อ่ะถ่ายอ่ะ
มีแต่ถ่ายวิดีโอ
ทุลักเลเนาะ
อ่ะเพิ่นน่ะบ่เฮ็ดหยังจักเทื่อแต่จุดก็จุดน่ะไป
ไอจนถ่าย
เอาเดี๋ยวสิ
ถ่ายอยู่ดีๆเอ้าเอาถ่าย
ใส่เอาอย่างไร
เออโทรศัพท์มาก็ได้
บอกมึงก็เห็นเป็นแต่
กูเห็นบอกเป็น
เห็ดยากแค่โบนี่โอ้ย
มันสร้างบ่เป็น
ดินสอมันรูปดินสอดิ
เป่าจนพองลมหมดแล้วก็สิดับ ไฟจัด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 
อืม
ห่อนอยู่บ่สู้
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy
Happy birthday Happy birthday
Happy
Happy birthday
birthday to you
birthday to แบ ม
แบบโบเอาภาษีโบ
เอ
อ่ะยี่สิบหกแล้วนะจ๊ะยี่สิบหกแล้วนะจ๊ะ
อธิษฐานค่ะแล้วก็เป่าเลย
อ่าเลขงวดจะมานี่นะจ๊ะ อ๋อนี่ไงเออจุนหนึ่งสองสามว่ามาไหมวะ
เออ หนึ่งสองสาม
สอง สาม
โอ้ยอะไรยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง
เป่าทำไม
เป่าบ่ดับ
Happy birthday to แบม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 
Day to เอายี่สิบยี่สิบหายเหลือแต่หก
อ่ายี่สิบหก
เอา
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเลขสองตีลังกาเมื่อกี้
แล้วจ้ะ เฮ้ยมึงตันยังไง
เลขสองตีละหาตี
ยี่สิบหกปี
นี่แหละ
ลังกามันก็เป็น
บริบูรณ์ค่ะอ่ะอวยพรน้องค่ะหนึ่ง
ขอให้นางมีความสุขนะคะประสบความสำเร็จ
มีความสุขครับ
หนึ่ง
มีความสุขครับ
อ่ะสองมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงการงาน ไปได้อย่างราบรื่นนะคะรักษาสุขภาพโดยพักผ่อนเยอะๆ
โอเค
มีความสุขมากๆร่างกายสุขภาพแข็งแรง
สาม
พุ่งโคตรไกล
เลี้ยงกูด้วยนะ
สี่ค่ะ
มีความสุขแล้วก็มีเรา
อ้าว
กินขาด
เวง กินขาดอ่ะกูไม่ยอม
โอเค
พอ
ไป
เอาเก็บ
เอาถ่ายรูปดิล่ะ
เดี๋ยวเก็บ
เอาแคปเอาในอันนั้นก็ได้
เดี๋ยวค่อยไปแคปอะไรนะ
เอาเหรอ
เออแคปเอานั้นนะก็ได้
อ้าวต่อไปนี้
ก็ดู
เอาเขานั่งซื่อๆซะก่อนซะ
เป็นการ
อยู่หิ้งพระ
เผื่อแคปเอาลูก
จุน
เออเอาเอานะถ่าย
ต่อไปนี้เป็นการ
เขานั่ง มานั่งยืนซื่อซะก่อนจักจักจักสองนาที
ยังไงอ่ะเอาแคปเหรอ
เออฉันจะแคป
อ่ะเออเราทำอย่างนี้ก็ได้นี่ทำแบบ
ทำสวยๆไอ้ยังไงไอ้อย่างเงี้ยเหรอเอาอย่างเงี้ย
ทำไปเรื่อยๆ
ขยับเข้ามาเอาดูใกล้ชิดกันบีเฉียงเฉียงก็ได้
มันเห็นปะวะ บีบีเอาแค่นี้ก็พอบีเออแค่นี้ก็พอ
อย่างเงี้ยเหรอ
เอาเดินขยับเข้ามา
ยี่สิบหกปะเนี่ย โอเค เลขเท่ากันปะ
เอามองกล้องมะ
อ่ะมองนะนั่งเฉยๆนะหนึ่งสองสาม ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน เพลินคาเฟ่นะคะทุกคนอยู่ที่สมุทรปราการเนาะ วันนี้เราก็จะมาหาอะไรกินนะคะเนื่องในวโรกาสวัน
ไม่ว่าลูกนะ
ก่อนวันคล้ายวันเกิดคุณน้อง เออ สั่งอะไรคะ
กุ้งแช่น้ำปลาฉันอยากกิน
ใจเย็นๆนะคะคุณ
ไม่สั่งไปแล้ว
เยอะไหม
ต้องเอาอันนี้ออกแล้วนั่งหัวโต๊ะ
กินก็ได้
อะไรอันนี้บอก
อืม เอาเน้นไหมหรือเอาธรรมดา
เผ็ดเหรอ
กินเผ็ดได้ทุกคนใช่ไหมล่ะ
ข้าวผัดหมูเล็ก
เจ้าภาพนั่งอยู่หัวโต๊ะ
ไม่มีเล็กไม่มีกลางเลยอ่ะ มันมีกุ้ง
ข่อยเตรียมแป้งมาข่อยว่าจะมาขอแป้ง
เห็นยัง
เตรียมพร้อม
ทำอะไรคะ
เตรียมทำแป้งก่อนกินข้าว
ลงแป้งก่อนกินข้าว
หน้าไม่ขาวกินข้าวไม่อร่อย
เออ
อุ้ยทำไมดูลูกดูแล้วผอมซุ่มห้าในแห่งเบ่งแต่เป็นแห่งฟอร์มกับกูว่ะ
คือจมเป็นแท้ตั้งแต่มายังภาษาจมอยู่
ไม่ดูสิซูผอม
ไหนอะมาดูสิ
ขนาดเล่น ไอโฟน แล้วนั่นน่ะ
อีโบอย่างเป็นเราอ่ะ
มีการเรียกร้อง
ไปกิน
แล้วก็เรา เป็นหวัด อ้าวตัวนี้เหรอพี่แบม
มันไม่ได้มาเป็นตัวหรอว่ามาเป็น
อันนี้อะไรแบม
เส้นกระดูกเหรอ
อ๋อมาอีกแล้วยำ
ยำ รวมมิตรกับ
อันนั้นอะไรพี่จุน
กุ้งกุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลานะคะทุกคน ว้าว
มีรส
ทุกคนบัวจะมีอะไรให้ดูตอนแรกนึกว่าไก่ทอดเขาเขาเรียกเมนูอะไรอะไรนะเอ่ย
ไก่บักเอฟ
ไก่ปักเอฟ นึกว่ามันมีแค่นี้นะ ดู โอ้เอฟมากจริง แล้วก็บอกว่า
ปีกไก่ไซส์จัมโบ้
เออคือทอดได้น่ากินเวอร์ทุกคนคือหอมมากเลยนะตอนเนี้ยบัวอยากให้กล้องมีกลิ่น ยำแซลมอน ตำแซลมอนสิไม่ใช่ยำดูดิเนื้อ ดูจะชิม
เดี๋ยวอาปากครับ แต่
ปลาร้าเวอร์
เอาก็แซลมอนปลาร้า
อืมและอันนี้จะเป็น ตำปูปลาร้ารู้ป่ะว่าเป็นตำปูปลาร้า เนี่ยไม่รู้ดูตรงปู น่ากินมากทุกคน
อืม อืม ปลาร้าหยด สับปะรดค่ะอร่อย
สับปะรดปั่น
อร่อยพอดีค่ะ
เออ
แบบนุ่มลิ้นมากเลยค่ะ เปรี้ยวแบบจุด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 เลยค่ะ
เปรี้ยวแบบเปรี้ยวแบบวิ่งเข้าห้องน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กินอะไรคะ
ยังไม่ได้กินเลย
ซิมเนี่ย
อะไรนะส้มอะไร
ส้มอะไรไม่รู้
ส้มอะไร
ต้นโคลนไหม
ส้ม ส้มสต
ส้มมะม่วง
สตรอเบอรี่ส้มมะนาว
สามกษัตริย์เหรอ
เออขีดแตกค่ะ
เออ เขาเอามาใส่กันได้ยังไงวะ
สีเหมือนกันเลยเป็นไง
ออกหวาน
ออกหวานเหรอ
เป็นไง
ซิมไหม
อร่อยครับ
จบทุกคนอันนี้ของโบอันชันอันชันมะนาวน้ำผึ้งนะคะมันจางหมดแล้ว
ขนมปลาบ่
ที่เนี่ยเมนูเครื่องดื่มเขาเยอะมากนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบว่ากาแฟพวกชาแล้วก็พวกแบบน้ำผลไม้ผสมโซดาอะไรแบบนี้เนาะแบบว่าให้ความสดชื่นอะไรประมาณนี้นะคะ
ห้าสี่สามสอง แต่ว่ามันโอเคนะ อยู่เนี่ยมันอยู่ไกลๆห้องน้ำเนาะ
ฮะ
อะไร
ไก่กุโยอะ
ใกล้อยู่ใกล้อยู่
อ่าแล้วก็
ก็นั่งมาชั่วโมงหนึ่ง
ขนมจะมีพวกเค้กอะไรต่างๆเออนั่นแหละแล้วก็เขามีไอ้นี่ด้วยนะทุกคนชานมไข่มุกบาวซูก้าอืมแต่ว่าเราไม่ได้ลองเพราะว่าเรากินเค้กไปแล้วก็คือแบบว่า
เดี๋ยวนะมัน
อันนั้นหรือยัง
เลี่ยนอะไร
มีมีแบบพ่นไฟเหรอ
สู
ไม่ไม่ไม่พ่นไม่พ่น
สองตัวน่ะนะ one two
จะเฝ้าหนาใหญ่
หนึ่งสอง โอเค
เพื่อนเพื่อนอยากขาย
อ่ะเดี๋ยวเรานั่งรอเวลาเพื่อจะไปกิน
หมูกระทะ
หมูกระทะ
โอเคทุกคน
ย่อยยัง
ฮะ
เออใกล้แล้ว
เธอถามตัวเอง
เอา เอาอะไรมาย่อย
เธอย่อยหรือยัง
ย่อยแล้ว
ถาม ถามว่าจะหลับหรือยังนี่ง่ายกว่าต่อง่าย
เฮ้ยเราจะหลับกลางอากาศจริงๆนะ
โอ้โห
อาการเป็นยังไงคะ
หลับไปแล้วเมื่อกี้เล่นเกมหลับไปเลยอะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรารอกินหมูกระทะ นะคะ ไปมาดูว่าเราจะมีใครตามมาสมทบเราห้าคนหรือเปล่านะคะทุกคน นะคะเดี๋ยวนั่งกินน้ำชิวๆก่อน อ่ะโอเคทุกคนสำหรับคลิปเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องวันนี้นะคะ ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเนาะจริงๆอ่ะพรุ่งนี้นะคะ วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยจะเป็นวันเกิดนางโบมาเอ่อล่วงเซอร์ไพรส์ก่อนล่วงหน้าเนาะวันหนึ่งนะคะ
ไปก่อน
ก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะสำหรับอาหารวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้ากันทุกคนสวัสดีค่ะ
เย็นออกแล้วมาใส่ตู้เย็นไว้
บออะไรนี่ดิ
ไป ถ่ายรูปเหรอถ่ายอะไรอ่ะ
อ่ะถ่ายไหม จุนถ่ายไหม
เอาดิเด่น บอยพอเราบ่เอาแล้วเอาอันนั้น
พวกเราบ่เอา
อันนี้กูถ่ายวิดีโอไว้ละ
เออ
เอามึงซื้อเบาหยัง
เอานี่บอถ่ายถ่ายแค่รูปแล้วก็ไปแคป
เอาเอาเอา
เอาเซแคปให้เหรอ
ไอโฟนเลยเหรอไทย
เออ
ก็เอา iPhone ถ่ายแล้วกันแล้ว
อ่ะไอโฟนมาถ่าย
อะไรของมัน
กูเมื่อยเด้อ